สวัสดีครับผมทักทายตอน กี่โมงครับปั๊บ กี่โมงแล้ว บ่ายโมงนะครับเดี๋ยวนี้จะพาชมถุงลมแอริก ชุด9วาล์วนะครับลำล่าสุดนะครับจริงๆเสร็จ หลายวันแล้วแต่ยังไม่ให้เอากลับ <laughs> ไม่มีเวลารีวิว วันนี้ไปทำรถที่บ่อวินนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนึงนะครับ มา เอกจอดอยู่นู่นอยู่ไกลเลย นะฮะ นี่นะครับมาแล้วเดี๋ยวจะมาจอด รอๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับชุด9วาล์วนะครับชุด9วาล์วนะครับ วันนี้หา location ได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่มาแล้วอุ้ย เกือบตกท่อเนี่ย นี่นะครับคันนี้เป็นล้อ ขอบเท่าไหร่ครับปั๊บ18นะครับ18บวก32นะครับไม่ล้นนะครับมุดพอดีเลย ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับพาชมวันนี้ พอมีเวลา ไลฟ์สดให้ชมกันนะครับ ถุงลมชุด9วาล์วนะครับคันนี้นะครับลำนี้ ลำล่าสุดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องก่อน ฟังก์ชัน9วาล์วนะครับลำนี้นะฮะ9วาล์วนี่เขาก็จะ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ด้วยนะครับ ขึ้นเร็วๆนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ วาล์วดังสะใจเลยทีเดียวนะฮะ สวัสดีน้องแมน <laughs> น้องแมนบอกเดินสายนะช่วงนี้ <laughs> เฮ้ยป๊อปอะไรอะน่ะ อะไรอะ อะไรอะ เราจ้างมาเหรอ
ยืมมาเป็นพริตตี้หน่อย
โอ้มีน้องมวยมาด้วยนะแต่ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ <laughs> ยืมได้ปะ นี่ครับอยู่กับทีมงานนะครับวันนี้เจ้าของมารอรับรถด้วยนะฮะ ฟังก์ชัน9วาล์วนะครับก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาด้วยนะครับสั่งงานผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับ กดขึ้นกดลงแบบ รวดเร็วทันใจนะครับ เพราะว่าวาล์วมันใหญ่นะครับเซตนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองทิ้ง ฝั่งซ้ายดูนะครับเอียงซ้าย ครับ นี่ รถเสียรถเสีย <laughs> รถมันเอียงรถมันเอียง ทักทายทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดหนึ่งนะฮะ คันนี้เป็นรถวิ่งนักเรียนนะครับวิ่งนักเรียน นะครับอยู่แถบศาลายานะฮะ นะครับล้อ18นะครับ คันนี้เป็นสายลมนะครับยังไม่ใช่สายไฮดรอลิกนะครับ เมื่อกี้ฝั่งซ้าย เอียงไปแล้วนะครับแต่ฝั่งขวายังอยู่นะ สวัสดีครับน้องต้นนะครับ นี่ตอนนี้รถเอียงซ้ายนะครับให้ดูหลายๆมุมมองนะครับ ดูหลายๆมุมมองครับ ข้างขวายังไม่ลงนะครับ สวัสดีครับน้องบอสน้องบอสบอกแชร์แล้วขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวน้องบอสก็จะต้องมา ที่สำนักใช่ไหม <laughs>
บอยรถเป็นไรขอตังค์นี่
เฮ้ย พี่นกเราวิ่งท่านี้ได้อะ ลองเลย มันจะกวนตีนนี่นะ
จะได้เอาไปเบิกเมียไงรถพังไง
เออ เนี่ยเอ้ยรถเสียรถมันเอียงเนี่ยรถมันเอียงเนี่ย บอสบอกรวบรวมเงินอยู่ ใครเอ่ยเนี่ยทุนน้อยรอไปก่อน เต๋าก็มานะเต๋าบอกเอาติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่ง
ไอเต๋าเหรอ
เต๋า บอกเอาติ๊กเกอร์ไปฝากแผ่นหนึ่ง
เมาเองก็ค่าปากอ่ะชุดหนึ่ง
<laughs> หนึ่งเมาใช่ไหม เอาข้างซ้ายลงไปแล้วเดี๋ยวเอาข้างขวาลงบ้าง ถ่ายยังไงให้มันเห็นเอียงๆอ่ะ ไอ้รถมันเอียงซ้ายอยู่นะครับรถมันเอียงซ้ายอยู่นะครับเดี๋ยวข้างขวาลงบ้างนะครับ นี่ หมอบเลยครับ คันนี้เป็นล้อ18นะครับล้อ18ไม่ได้ผ่าพื้นนะครับเอาลงมาติด ซุ้มพอดีเลยนะครับ นี่ลงมาติดซุ้มพอดีเลย ถ้าเป็นล้อ19 20เนี่ย ค่อยผ่าก็ได้นะครับตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องผ่านะครับ ทรงตอนนี้ก็กำลังสวยนะครับ ข้างหลังนี่มีวอลชัสซีด้วยนะครับ หลังมีวอลชัสซีด้วยนะครับ เฮ้ยพี่นกคันนี้คันแรกว่าที่ใช้พัดมา เฮ้ยที่ใช้เซียวทัว ใช่ไหม อุดรเนาะ คันนี้คันที่สองเนาะ คันนี้คันที่สอง แสดงว่าคันนี้สวยกว่าดิ <laughs> ใช่ป่ะ แหมไม่ค่อยชมตัวเองเลยอะเราอะ <laughs> สวัสดีครับบัง นี่ครับเตี้ยจมนะครับเตี้ยจมอมยาง ตามสโลแกนนะครับ อ่ะคันนี้มี ฟังก์ชันทิ้งน้ำผ่านรีโมทคอนโทรลด้วยนะครับ นี่เราทิ้งน้ำแบบ auto นะครับผ่านรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ ก็จะให้ดูหลายๆมุมมองนะครับ พี่นกเปิดฝาโปร่งหน่อย คันนี้เป็นเซ็ต9วาล์ว ใส่ชุดเติมลมไหมครับเนี่ย ฮะ สวัสดีช่างช่วย KFC ครับช่างช่วยอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะ ที่ไหนวะ นี่มีเซ็ต เติมลมให้ด้วยนะครับ แต่นี่ Make in Japan นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เราแถมใช่ไหมเฉพาะชุดใหญ่
ครับ ถ้าเราไม่ทำงานก็
ทางนู้นเขาถ่ายอะไรกันนะ มิวสิกเหรอ ว้าไปจ้างเขามายืนตรงนี้สักหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้ตาย
อ่ะ ชุดนี้ก็จะสามารถเติมลมยางได้เป่ากรองอากาศได้ด้วยนะครับนี่นะครับ เซตนี้นะครับพอปิดเปลือง เราจะไปอย่างรวดเร็วนะหิวข้าวแล้ว นี่ก็จะมีเปิดปิดปั๊มลมนะครับทิ้งน้ำอยู่ในตัวเดียวกันเลยแล้วก็ มี set control อยู่ตรงนี้นะครับ set control อันนี้มีเกจ3ตัวนะครับเจ้าของอยากได้3ตัวนะครับก็ เพิ่ม option มานะครับ อันนี้เป็นลมถังนะครับลมถัง ล้อหน้าขวาล้อหน้าซ้ายนะครับ หลังซ้าย หลังขวานะครับ ครบจบนะครับลำนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเจ้าของมารอรับคันนี้มีวอลชัสซีด้วยนะครับ คันนี้วอลชัสซีด้วยนะครับ คันนี้ฟังก์ชัน9วาล์วนะครับ9วาล์วก็ จะอิสระ4ล้อนะครับการทรงตัวก็จะดีนะครับ ครับสามารถสั่งงานผ่านรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ ยกขึ้นยกลง นี่ขึ้นรวดเร็วทันใจเลยนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ นี่ นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คันนี้ได้ติดสติกเกอร์ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นฟอนต์ใหม่นะฮะ ฟอนต์ใหม่นะครับตัวนี้ฟอนต์ใหม่ ท่านใดอยากได้แบบนี้นะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ทางเพจ หรือจะ ในเฟซส่วนตัวหรือก็ช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับฝาก ติดตามด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยสวยงามครับผมโอ้ร้อนแล้ววันนี้ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ติดแต่เกิดลงไม่ได้ ผมพยายามแล้ว ยามแล้วก็
สั่งงานไกลๆก็ได้นะครับนี่ เอียงขวา เอียงซ้าย นี่ เสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับก็ ฝาก ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมหามุมไม่ได้เลยเว้ย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับร้อนแล้วร้อนแล้ว <laughs> นะครับ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย